ก็คือพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจัด ประชุมพรรควันที่5ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นประชุมนะครับไม่เกี่ยวกับผม แต่พอตอนเย็นเนี่ยเขาเดินทางไม่ใช่อีกวันตอนเย็นวันที่6ใช่ไหมโทษวันที่6เขาเดินทางไป สัมมนากันที่เขาใหญ่นะครับแล้วเขาก็เลยเชิญผมไปเป็นวิทยากรบรรยายซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็เคยเชิญผมเชิญคุณธนาธรบ้างเชิญผมบ้าง เชิญคุณพรรณิกาบ้างไปบรรยายก็มีจดหมายเชิญเรียบร้อยว่าเชิญผมไปบรรยายอะไรต่างๆนะครับก็ไปบรรยายให้เขาฟังบรรยายเนี่ยไม่ใช่เลยครับในฐานะผู้มีประสบการณ์พรรคอนาคตใหม่เคยโดนยุบ และในช่วงเวลานั้นเนี่ยช่วงรอยต่อ มันมีประสบการณ์อะไรบ้างก็เลยไปเล่าแลกเปลี่ยนกันฟังเท่านั้นเอง
มันควร มันเป็นกระทู้ที่พรรคการเมืองมันควรจะจัดเสวนากันเหรออาจารย์
ไม่แต่มันคล้ายๆเหมือนคุยกับเพื่อนเก่าทั้งหมดที่ ผมเล่าให้ฟังว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงแต่ผมไปเนี่ยคุณโบ๊ทผมยืนยันงี้นะผมไปเนี่ยผมให้กำลังใจทุกคนแล้วผมก็บอกก่อนว่าอย่าคิดว่าพรรคโดนยุบแน่นอนแล้ว ทุกคนดูเหมือนห่อเหี่ยวหน้าตาดูเหมือนทำใจกันล่วงหน้าแล้วว่าโดนแน่ ใช่ไหมครับเตรียมหาบ้านใหม่กันถูกไหมแต่ว่า ผมก็บอกว่าแม้มันจะเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ต้องเชื่อว่าโอกาสมันยังเป็นไปได้อยู่อย่าคิดว่ามันโดนยุบ 100% อย่าคิดว่ามันโดนตัดสิทธิ์ 100% แล้วผมก็เล่าเหมือนที่เล่าให้ฟังในรายการคุณโบ๊ทเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแหละว่ามองในมิติทางกฎหมายมันมีประเด็นให้สู้อยู่นะมองมิติในทางการเมืองไม่แน่ผู้มีอำนาจอาจจะเห็นความจำเป็นของพรรคก้าวไกลในการ เป็นกลไกสำคัญในการตรวจสอบถ่วงดุลกับรัฐบาล ชุดนี้ก็ได้เพื่อให้ระบบรัฐสภามันเดินต่อนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังว่าอนาคตใหม่มันเกิดขึ้นจากอะไร
อืม
นะครับ ผมเล่าว่าอนาคตใหม่เกิดจากอะไรคือเวลาเราตั้งพรรคการเมืองเนี่ย ผมคุณธนาธร คุณชัยธวัฒน์แล้วก็คุณสรายุทธใจหลักผู้อำนวยการพรรคเนี่ยคิดอ่านกันเนี่ย เราไม่ได้คิดว่าเราตั้งพรรคมาเพื่อสะสมสส แล้วก็ไปแลกเป็นรัฐมนตรีแล้วก็เอาเงินคืนกลับมาเสร็จแล้วก็ไปลงเลือกตั้งใหม่วนเวียนวนเวียนอยู่แบบนี้เราไม่ได้คิดว่าเราจะตั้งพรรคแบบนี้แน่นอนเพราะถ้าเราตั้งพรรคแบบนี้ไม่ต้องตั้ง
ไปจอยพรรคอื่นได้
ไปจอยพรรคอื่นให้ธนาธรเป็นหัวหน้ามุงง่ายกว่าตอนนี้เผลอๆได้เป็นไปแล้ว นะดังนั้นตอนที่คิดตั้งพรรคจะไม่ตั้งพรรคแบบนี้เด็ดขาดดังนั้นพรรคที่ผ่านมาเนี่ยพรรคการเมืองไทยส่วนใหญ่มันตั้งมาเพื่อแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีพรรคเชิงยุทธศาสตร์พรรคเชิงอุดมการณ์หรือพรรคมวลชนมันไม่มี พรรคสุดท้ายที่ผมเห็นอาจจะเป็นพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ที่เป็นทั้งพรรคยุทธศาสตร์พรรคมวลชน ใช่ไหมครับ แล้วก็พรรคอุดมการณ์นะ ดังนั้นพอมันไม่มีเลยเนี่ยที่ผ่านมาก็ตั้งมาตั้งมาตั้งมานะครับแล้วก็อะไรอ่ะตั้งเสร็จก็เปลี่ยนพรรคเปลี่ยนพรรคไปเรื่อยๆคือหัวหน้ามุ้งย้ายไปที่นู่นที่นี่ต่างๆเพื่อสะสมสสไปแลกรัฐมนตรีเพื่อเข้าไปสู่อำนาจรัฐผ่านการเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้งั้นตอนเราตั้งอนาคตใหม่เราไม่ได้คิดแบบนี้พอไม่ได้คิดแบบนี้เราเลยวางยุทธศาสตร์ว่าคืออะไรยุทธศาสตร์คือการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ยุทธวิธีคืออะไร เราใช้การเลือกตั้ง เราใช้การ มีพรรคการเมืองเป็นยานพาหนะ ลงเลือกตั้งเพื่อเข้าไปสู่อำนาจรัฐ นะฮะดังนั้นเราใช้การเลือกตั้งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการทำงานทางความคิดใช้งานสภาผู้แทนราษฎรเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานในทางความคิดใช้พรรคเป็นเครื่องมือ ในการสร้างฐานมวลชนติดอาวุธความคิดให้กับประชาชน ผ่านการเลือกตั้งผ่านงานสภา ไม่ได้ติดอาวุธครับไม่มีอาวุธ ไม่ได้เข้าป่าครับไม่ได้ทำสงครามกองโจรนะแต่จะทำพรรคอยู่ในระบบ สู้ตามกติกาในระบบผ่านการเลือกตั้งเข้าไปเรื่อยๆนะ โดยเริ่มต้นจากการ ใช้ discourse คือพูดง่ายๆมันต้องมี ภาษาฝรั่งเศสเรียก mot d'ordre นะครับคือคำขวัญนะครับคำขวัญอะไรที่เราจะมาชูหนึ่งเราชูเรื่อง change เปลี่ยน การเมืองใหม่การเมืองเดิม นะครับชูเรื่องเราทุกคนเนี่ยไม่ใช่เหลืองแดงแบบเดิมแล้วเรา 99% คนธรรมดาสามัญรบกับ 1%
อืม
นะเนี่ยใช้วิธีแบบนี้นะนี่คือจุดเริ่มต้นของการตั้งอนาคตใหม่มาเรื่องนั้นเนี่ย เรามองเห็นการเลือกตั้งเรามองเห็นสภาเป็นเรื่องสำคัญนะแต่ไม่ใช่ทั้งหมด เป็นส่วนประกอบที่สำคัญเลย ในฐานะยานพาหนะแต่มันไม่ใช่ทั้งหมด นะครับมันไม่ใช่ทั้งหมดนะการเปลี่ยนแปลงแต่ละอย่างเนี่ย มันต้องมีเรื่องเปลี่ยนความคิดด้วยนอกจากเปลี่ยนแค่กำลังมีสสเยอะๆมันต้องมีเปลี่ยนความคิด คนไปเรื่อยๆด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคุณโบ๊ทลองคิดดูสิผมก็เล่าให้สสฟัง3 เดือนที่แล้วก่อน3 เดือนปีที่แล้วอ่ะก่อนการเลือกตั้ง มันเป็นช่วงเวลาที่พรรคก้าวไกลได้โอกาสรณรงค์ความคิดมากที่สุด กระจายไปทั่วประเทศมากที่สุดใช้ทุนต่ำที่สุด ทะลุทะลวงมากที่สุดไม่เสี่ยงต่อการผิดกฎหมายเลยทำกันเต็มที่ เห็นไหมก็นี่ครับเพราะการเลือกตั้งไงแต่ถ้าเรามองการเลือกตั้งเป็นแต่เพียงเก็บสสให้เยอะคุณก็จะไปซื้อสสบ้านใหญ่เข้ามาแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันจบแต่ถ้าเรามองการเลือกตั้งเป็นโอกาสในการรณรงค์ความคิดคุณจะต้องเดิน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 และเดินปราศัยย่อยปราศัยย่อยปราศัยย่อยทำสื่อกระจายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเปลี่ยนความคิดออกดีเบตออกดีเบต
อืม
พรรคอื่นอาจจะไม่คิดบอกมึงดีเบตทำไมดีเบตไปเหนื่อยเฮ้ยเดี๋ยวกูเดิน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 กูมีกลุ่มนั่นกลุ่มนี้กลุ่มนั่นก็เก็บคะแนนได้มาจบ หรือมันมีการไปซื้อส่งซื้อเสียงอะไรจบ ถูกไหมดังนั้นสิ่งที่คิดเนี่ยคือใช้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นเครื่องมือฮะในการรณรงค์เปลี่ยนความคิดคน ถูกไหมฮะแล้วผมก็เชื่อว่าเราก็ทำสำเร็จพอสมควรนะคำว่าสุราก้าวหน้าก็ติดสมรสเท่าเทียมก็ติดยกเลิกเกณฑ์ทหารก็ติด ถูกไหมฮะเนี่ยนิรโทษกรรมก็พยายามรณรงค์ต่อเนี่ยเรื่องต่างๆเหล่านี้ผม ว่ามันเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่ไปพูดกันคือ แล้วสุดท้ายผมก็เสนออะไรผมบอกว่าเนี่ยระหว่างเนี้ย ในความเห็นผมนะพรรคก้าวไกลสสเนี่ยระหว่างเนี้ยจนไปถึงวันศาลวินิจฉัยอ่ะ คุณควรทำอะไรบ้าง
อืม
นะผมก็บอกว่าหนึ่งคือร้อยรัดความสามัคคีรวมความเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่ต้องไปตามจับผิดว่าใครจะเป็นงูเห่า ไม่ต้องไปตามสอดส่องว่าใครจะเป็นงูเห่าตอนนั้นตอนผมพูดเนี่ยผมก็บอกว่าผมมีบทเรียนในอดีตแล้วตอนอนาคตใหม่ไปสสแต่ละคนไปนั่งจับผิดกันไอ้นี่ไปหรือเปล่าไอ้นั่นไปเปล่าไอ้บางคนบอกไม่ไปไม่ไปไม่ไปไปคนแรกเลย ไอ้บางคนบอกไปแน่ๆดูถ้าจะไปสุดท้ายเปลี่ยนใจไม่ไปก็มี
อ่า
ถึงไหมดังนั้นแล้วมันเกิดสภาวะไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันทำงานยาก รอบนี้ผมก็เลยบอกไปบอกเอ้ยเนี่ยประสบการณ์ที่ผมเคยมีมาตอนยุบนะผมรีไวซ์ทบทวนใหม่แล้ว ผมคิดว่า ผมเชื่อว่ารอบเนี้ย จะไปแบบเดิมเป็นเข่งเยอะๆอย่างเงี้ยคงไม่ใช่แล้วล่ะนะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดทุกคนคงมองอนาคตทางการเมืองของตัวเองออก คนที่ย้ายออกครั้งที่แล้วสอบตกทุกคน ไม่มีคนไหนได้กลับมาเป็นสสเลย นะครับดังนั้นทุกคนน่าจะมองอนาคตทางการเมืองออกว่าถ้าคุณต้องการยืนอยู่ข้างอนาคตยืนอยู่ในขบวนการประวัติศาสตร์ของการเปลี่ยนแปลงประเทศครั้งใหญ่เนี่ยมันต้องยืนอยู่ข้างนี้ แต่เอาละถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งไม่คิดยาวคิดสั้นคิดถึงไปอยู่พรรคอื่นได้เงินเดือน 300,000 คิดไปอยู่พรรคอื่นได้ทรัพยากรอำนาจรัฐช่วยในการทำพื้นที่คิดอยู่ไปอยู่ที่อื่นเพราะที่อื่นสบายกว่าที่นี่เสี่ยงอันตรายก็ไม่เป็นไรก็ไป กันด้วยดีจากกันด้วยดีแต่อย่าเผาบ้าน ก็ไปก็ไปฮะก็เท่านั้นเองก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนในที่ทำงานสภาก็ได้แต่ว่าก็ต่างคนต่างอยู่แต่ว่าอย่าเผาบ้าน นะครับถ้ามันออกสนับนี้นะมันก็จะไม่ต้องหวาดระแวงซึ่งกันและกันเนี่ยอย่างน้อย 2-3 เดือนกว่าจะไปถึงวันวินิจฉัยคุณจะได้ทำงานกันต่อไม่ใช่แบบมานั่งจุกจิกนั่งตามจับผิดต่างๆนี่ผมก็พูดข้อที่1ไปข้อที่2ผมก็เสนอบอกต้องทำงานอย่างเต็มที่ ให้คิดว่าเป็นวันสุดท้ายอ่ะ มันจะได้จัดเต็มไปเลยอ่ะวันนี้ทำ และ ข้อที่3ผมบอกว่าต้องขยายความคิดผู้คน ให้มองการยุบพรรคเป็นเรื่องผิดปกติ ผมพูดในรายการคุณว่าไปหลายครั้งแล้วเราหลงลืมไปจนคิดว่ายุบพรรคนี่แม่มาตามเทศกาลวาระทุก4 ปีเดี๋ยวเวียนมาเดี๋ยวเวียนมาเดี๋ยวเวียนมาเราก็บอกยุบไม่เป็นไรตั้งใหม่ยุบไม่เป็นไรตั้งใหม่เราต้องบอกว่าการยุบพรรคมันผิดปกติ ต้องทำติดอาวุธความคิดผู้คนนะยุบพรรคนี่เป็นเรื่องผิดปกติยิ่งครั้งนี้ยิ่งผิดปกติเพราะยุบโดยใช้ข้อหาเกี่ยวกับสถาบันนะ
อ่า
คุณจะพูดว่าล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีภาษาสมมุติก็ว่าไปเถอะแต่รวมมัดรวมกันมันคือเกี่ยวกับเรื่องสถาบันนะ ยุบพรรคใหญ่ที่สุดของฝ่ายค้านนะนี่คือการยุบฝ่ายค้านนะ ต้องขยายความเรื่องนี้ต่อไป และถ้าหากมีการยุบจริงเนี่ยผมคิดว่าควรจะต้องมีปฏิกิริยาบ้างอย่างน้อยๆถ้าคุณไม่กล้าไปจัดชุมนุมอะไรคุณต้องมีการเปิดให้ประชาชนมา ให้กำลังใจที่พรรคบ้าง
มันแสดงออกได้
มาแสดงออกได้บ้างแล้วก็วันเดียวแยกย้ายกันก็ได้ไม่เป็นไรเหมือนตอนสมัยอนาคตใหม่โดนเราก็ยังมีพื้นที่ตรงนั้นหน้าตึกไทยสมิต
ครับ
นะครับและสุดท้ายผมก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งพรรคมันโดนยุบจริงนะ คุณต้องใช้การยุบพรรคเป็นสะพานอันแข็งแกร่งเชื่อมไปสู่การเลือกตั้งปี 70 เพื่อให้การเลือกตั้งปี 70 เป็นการระเบิดพลังของคนอยากเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเป็นการระเบิดพลังพร้อมเพรียงกันของคนอดรนทนไม่ไหวกับการตั้งรัฐบาลชุดปัจจุบันเป็นการระเบิดพลังของการที่คุณทนไม่ไหวกับการที่พรรคก้าวไกลถูกกระทำย่ำยีต่อเนื่องมาโดยตลอด ไประเบิดพร้อมกัน ในการเลือกตั้งปี 70 ให้การเลือกตั้งปี 70 มันเป็นการเลือกตั้งชิงประเทศไทยอย่างที่ผมพูดครั้งที่แล้ว นะเนี่ยผมก็พูดเรื่องพวกนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ
อืม
ก็ด้านหนึ่งก็เพื่อนสสคงมีความฮึกเหิมมีกำลังใจกันขึ้นมาบ้างนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกคนเหมือนฟันธงไปแล้วว่าพรรคมันโดนยุบ นะก็พยายามให้กำลังใจ
หมายถึงว่าสสเองก็คิดอย่างนั้นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ผมเชื่อว่ายังมีโอกาสรอดแต่ถ้ามันไม่รอดต้องพยายามคิดอ่านเรื่องแบบนี้นี่พูดจากคนที่เคยเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่แล้วถูกยุบมาแล้วนะครับก็เลยไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
แล้วในฐานะเมื่อกี้อาจารย์บอกสสในพรรคแล้วใช่ไหม แล้วว่าเราโหวตแล้ว
ก็
voter ที่นั่งดูอยู่เนี่ยอาจารย์แบบคือเยอะมากอะแล้ว อาจารย์อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างไหม
คือผมเชื่อว่าทุกคนคงไม่พอใจกับการยุบพรรค แต่ผมเข้าใจกับบรรยากาศในทางการเมืองที่เสรีภาพมันถูกกดลงต่ำมันมีนิติสงครามทำให้ไม่มีใครกล้าที่จะออกมาชุมนุมมากเท่าไหร่ และทุกคนก็ไปฝากความหวังไว้ที่การเลือกตั้งปี 70 นะครับดังนั้นเนี่ยต้องขยาย ออกไปให้ได้มากที่สุด ถ้าคุณอยากเห็นพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลจริงๆปี 70 เขาต้องได้เกิน 250 ถ้าคุณอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยอย่างขนาดใหญ่จริงๆมันทำไม่ทำไม่รู้นะแต่ตอนนี้เชื่อว่ามันทำเพราะมันยังไม่เคยได้พิสูจน์ ดังนั้นต้องให้โอกาสมันให้มันเกิน250ไม่ได้ สิ่งไหนที่คุณอัดอั้นตันใจมากว่านี่ไงคนนั้นคนนี้สัญญาไว้พรรคนั้นพรรคนี้สัญญาไว้ไม่ทำให้หรอกก็ฝากความหวังไว้กับ ก้าวไกล มันเป็น last choice ของ election war มันเป็นทางเลือกสุดท้ายของสงครามการเลือกตั้งครับ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเขารวมพลังกันจัดเต็มแน่นอน
อาจารย์คิดว่ามาแน่
โอ้โหแน่นอนครับไม่รู้จะจัดด้วยวิธีไหนจะเปลี่ยนกติกาเลือกตั้งอีกไหมนี่แพมๆว่าจะไม่ให้ใช้โซเชียลมีเดียหาเสียง
ๆเออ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 
ผมได้ยินมาเนี่ยพายกระซิบผมมาบอกว่าพยายามจะไม่ให้มี TikTok ด้วย ตอนหาเสียงเนี่ยไปกันขนาดนี้คือมันทุกวันนี้คิดอย่างเดียวจะสกัดมันยังไง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกไหมเนี่ยแม่งตั้งแต่ยุบพรรคตัดสิทธิ์วิธีการหาเสียงไปหมดเลยปิดล้อมไปหมดหรือบางคนไปไกลกว่านั้นบอกไม่แน่อาจจะเล่นยาแรงแบบยุบเหมือนตอนทสชเลยยุบตอน ลงเลือกตั้งไปแล้วอะลงสมัครไปแล้วแล้วค่อยยุบอะ
อ๋อ
คือคุณย้ายพรรคไม่ทันอะ ถูกไหมก็มีคนพูดไปต่างๆนานาดังนั้น70เนี่ยฝั่งกลุ่มชนชั้นนำกลุ่มผู้มีอำนาจที่สมานฉันท์ร่วมกันอยู่เนี่ยนะ โอ้เขาจัดเต็มแน่นอน
อาจารย์คิดว่ารวมเพื่อไทยด้วยไหม
แล้วมันเอาแน่นอนสิครับ
โอเค
แน่นอนเพราะเขาคู่แข่งกันนะสองพรรคเนี้ยก้าวไกลกับเพื่อไทยครั้งหน้าดังนั้นเนี่ยโดยสภาพการคือ70จัดเต็มแน่
อ่า
นะครับ ถ้าเขาด้านหนึ่งก็เป็น The Last War ของฝั่งเขาเหมือนกัน
อ่า
ในขณะที่ก้าวไกลถ้าคุณจะโตให้ได้คุณจะไปให้ได้คุณจะระเบิดพลังคุณออกมาให้ได้มันก็เนี่ยแหละเพราะพรรคก้าวไกล และประชาชนไม่มีอาวุธนี่ครับ ไม่มีปืนไม่มีรถถังไม่มีอำนาจรัฐไม่มีศาลทหารคุกตำรวจ ก็ทำได้อย่างเดียวคือเลือกให้เยอะที่สุดหลายคนบอกอ้าวเลือกเสร็จมันก็รัฐประหารก็อย่างที่ผมบอกคุณโบ๊ท ถ้ามียึดอำนาจด้วยข้อหาที่พรรคก้าวไกลได้เกินครึ่งนะ หรือพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลเลยโดนยึดอำนาจนะ ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
อืม